นะฮะ
แล้ววันนี้คือสองทีมนี่ที่เป็นหัวหน้าทีมนี่ต้องบอกว่าคือตัวแม่เลย
ตัวแม่เลย
เริ่มจากสีคุณก่อนเลยฮะ
เชิญเลยครับ
อ่าขึ้น stage ลูก
โอ้โหนี่นี่
รับขนมจีบซาลาเปา
เพิ่มไหมคะ
กูบอกงี้เลยนะ
ว่า
เสียเวลาจริง
ซ้อมมาซ้อมมา
คุณมีท่าอะไรเขาไหมฮะ
หนึ่งสองสามน้ำเงินของแท้ต้อง จีเกม
ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับ
ว่า
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้
โง่แต่ใช่
ที่ผมชนะแน่นอนเพราะว่าวันนี้ผมมี center คนใหม่ขอเสียงปรบมือกับน้องเนยนะครับ ยินดีด้วย
แต่ละเพลงของ BNK48 เนี่ยปล่อยออกมามันต้องมีท่าตรงท่าเต้นอะไรไม่ใช่เหรอ
ยกมือขึ้นมา
ครับ
คล้ายๆเหมือนแมวกวักน่ารักน่ารักอ่าเอาละหนึ่งสองสามที่มีว่าเมโลดี้ เมโลดี้ต้องย่อสะโพกด้วยสิคะ
ย่อด้วยค่ะ ย่อเอียง
นี่โอ๊ตปราโมทย์นะไม่อาจารย์บุญเลิศลีลา ไม่รู้ได้ไงว่าเต้นไงวะ
พูดมาพร้อมครับ
น้องวินให้เริ่ม
ปั๊บ
เขาร้อนเขาร้อนพัดให้เขาหน่อย
อ๋อร้อนเลยครับ
อาจารย์สู้ ในตู้สวยเหมือนกันนะ
เออดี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 
โอ้ยอยากเตะคน
เฮ้ย หนูเป็นไอดอลติดพิธีกรไม่ได้
ดูจากวิธีการเล่นแล้วเรามาถามความเห็นน้องๆกันสักหน่อยดีกว่า
ครับผม
ว่ามีความพร้อมมีความมั่นใจแค่ไหนเกมนี้
เนยเนยเหมือนเด็กอนุบาลที่เพิ่งเลิกเรียนนะครับซอสเลอะเต็มเสื้อหมดเลย
เฮ้ย พี่ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
พี่โอ๊ตเองลูกพี่เอฟพี่โอ๊ตเอง
อยากอยาก
เออ
ช่วงท้ายมาคุยน้องๆ บี เอ็น เค ซะหน่อย
ครับผม
เออแล้วก็ เอ็ม วี เอ่อเพลงติดตลกเป็นไงบ้างคะน้องเจน เป็นยังไงบ้างคะ
ทำดูแล้ว
ทำหนูค่ะ
ก็โอเค
หนูตัดสินใจเล่นเรื่อง เอ็ม วี นี้ทำไมอะคะ
อยากรู้พี่อยากรู้
ใช่
จริง ๆ เลย
นี่หนูหนูรู้สึกดีใจมากตื่นเต้นได้เล่น เอ็ม วี ครั้งแรก แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่โอ๊ตด้วย
โอ้ย ไม่ไม่ไม่แล้วทำไมเราชอบไปไลฟ์ไอจีน้องเขาตอนกลางคืน
มึงนี่นะ น้องสัญญากูไง ว่ามึงไม่เอาเรื่องจริงมาเล่นอย่างนี้ไง
หมุนครั้งเดียวตายครึ่งประเทศ
ปัน
เมื่อวานเจอข้อความนึง
ว่าอะไรปัน
อยากได้ยินเมโลดี้ตัวนี้บ่อยๆ
เออช็อตนี้ตายช็อตนี้ตาย
และของรางวัลในข้อนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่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 ยวไม่มีไม่มี
เออไม่ไม่เป็นไรเออใส่ไปเลยใส่อันไหนก็ได้เออเหมือนเหมือนกันแหละเหมือนกันใส่ไปเลยเหมือนกัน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 คือไมค์ก็คือเปิดหมดแล้วเออตอนนี้หูฟังก็ใช้ได้แล้วเปิดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่ใส่ด้วยเนยฮัลโหลฮัลโหลเออฮัลโหลฮัลโหลได้ยินแล้วเออโอเคไม่ได้พูดเออมาเอามาเออเริ่มรายการปีแรกมาก็วุ่นวายแล้วใช่ไหม เอามาเลย เออเอาโปรโมทแล้วพี่เข้ามาเข้ามาด้วยเลยเอาพี่เข้ามาด้วยเลยพี่เข้ามาด้วยเลยเข้ามาด้วยเลยเอามาโปรโมทให้เราเราถือเราถือโปสเตอร์เข้ามาเลยเราถือโปสเตอร์เข้ามาเลยเราจะได้ออกเออ แม่แม่แม่พี่ออกทีวีแล้วแม่นี่มาแล้วเออเออเออนี่แน่นี่แน่เออ
อันนี้คือออกแล้วอ่ะ
ออกแล้วค่ะออกเนี่ยออกทุกอย่างแล้วตอนนี้คือเปิดไมค์นานแล้วเออตั้งแต่ที่เราเริ่มเริ่มด่ากันเมื่อกี้แล้ว ธีมของเราวันนี้ก็คือโรงเรียนของหนูซึ่งมันก็คือจะใกล้กับวันเด็กใช่ไหม
ใกล้วันเด็กละ
อ่าโรงเรียนของหนูวันนี้พี่อาร์ตเป็นเป็นอะไรฮะ
เป็นคุณครูฮะ
คุณครูชื่ออะไรฮะ
ชื่อไว
อ๋อคุณครูไว อ๋อครูไว อ๋อคุณครูไวแล้วอ๋อคุณครูไวไวพจน์
อ่าอะไรประมาณ
คุณครูไวพจน์แต่ว่าชื่อเล่นชื่อไว
เรียกสั้นๆครูไว
งั้นวันนี้ขออนุญาตเรียกครูไว ทั้งทั้งทั้งชั่วโมงเลยนะ
เรียกสั้นๆแต่ช่วยเรียกยาว
ๆก็นี่ไงคุณคุณครูไวอ่า แต่แต่มันอาจจะมีเร็วๆอาจจะมีพัดๆบ้างนะ แล้วผมผมผมเป็นนักเรียนเป็นนักเรียนคือใส่แว่นคือตั้งใจเรียนเป็นเด็กตั้งใจเรียนเด็กเนิร์ด
นักเรียนปราโมท
ครับว่าไงครับคุณครูไว
หรือว่านั่งใกล้ไปเลยได้เสียง
พี่พี่พยายามยืดแล้วนั่นเลย ไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
เข้าหูหนู
วันนี้วันนี้วันนี้เอ่อนักเรียนเอ่อผมปราโมทขออนุญาตพาเพื่อนๆนักเรียนหญิงในห้องมาด้วยครับ
ดี
เด็กๆนักเรียนหญิงวันนี้อยากจะมาเอ่อโปรโมทภาพยนตร์ใหม่ครับคุณครูไว
แต่บอกกันเลยว่านั่งผิดจุดไปนิด
ทำไมฮะ
ไข่มุก
เฮ้ยคุณครูครับทำไมคุณครูมีอะไรในใจบ้างครับเนี่ย
ไม่มีนักลูกศิษย์ครูเนี่ยมากันสองสามรอบแล้ว
คนนี้ตัว top เลยนะครับนี่นี่ตัว top เลยก็คือสอบล่าสุดก็คือได้คะแนน top ของห้องนะครับ
นั่งผิดมุมนี่แว่นครูขึ้นฟ้าเลย
เอ่อที่แว่นขึ้นฟ้าไม่ได้ผิดมุมครับคุณครูอ้วนครับ วันนี้ครับคุณคุณครูคุณครูอาร์ตครับก็คือเพื่อนๆจะมาโปรโมทภาพยนตร์ครับ
ครับ
มีภาพยนตร์ใหม่คือเพื่อนๆอ่ะก็คือไว้ผมยาวครับเป็นดาราแค่ไม่ค่อยตัดผมกันปกติอ่ะก็คือเพื่อนๆในห้องอ่ะก็คือห้ามซอยผมห้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยผิดกฎกันหมดเลยครับคุณครูแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็คือเขาเป็นคนดังอะครับก็ต้องยอมทุกอย่างแหละครับ
สิทธิพิเศษเนี่ยให้เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นนะคนอื่นอย่าเลียนแบบอย่าทำตาม
ให้เฉพาะกลุ่มนี้หรือว่าให้เฉพาะใครบางคนหรือเปล่าครับ
ให้เฉพาะไข่มุกเท่านั้น
อ๋อ แหมคุณครูครับ อืมจะได้นะครับเนี่ย
ปีนี้ครูครูมาแรงเลย
เปิดมาก็ top form
ปีนี้ครูไม่ยั้งเลยบอกเลย
แหม top form แหมเดี๋ยวก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่กับมึง เพื่อนครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆโปรโมทอะไรครับเชิญเพื่อนๆพูดเลยครับ
พูดแต่ไหนคะ
อันไหนอันไหนก็ได้ครับ พูดใส่พี่อิงก็ได้ครับ อะไรวันนี้โปรโมทพูดใส่ไมค์ซีเวิร์กเลย
เออนี่สายไหม ครับเพื่อนโอ๊ตครับ
อ่าว่าไงครับ เนี้ย
เราเป็นเพื่อนกันเลย
ปราโมทอยากเล่นด้วย
อย่างแรกเลยค่ะเพื่อนโอ๊ตโกนหนวดไหมคะ
คืออย่างนี้เพื่อนเพื่อนเนย
ไง
เราเรียนมานานแล้วเราซ้ำชาญไหนซิไหนนั่นอะไรของไอ้อะไรนะภาพยนตร์นี้ยังไง
ถือซะเมื่อยแล้วยังไง
เรื่องไทยบ้าน เอ็กซ์ BNK สี่สิบแปด จากใจผู้สาวคนนี้ค่ะ
โอเคก็คือเหมือนประมาณว่าจะพยายามหา target ใหม่ก็เลยต้องไปฝึกภาษาอีสานฝึกต่างๆ
ร้องเพลงอะไรนะหมอลำหมอลำไปฝึกร้องหมอลำ
เฮ้ยจริงเหรอร้องแล้วร้องหมอลำจริงเลยปะ
ลองจริง
เฮ้ย
มีเพลง
แล้วมีเพลงประกอบปะ
มี
เมื่อไหร่ปล่อยอ่ะ
เร็วๆนี้
ยังไม่มายังไม่มา
แล้วทำไมไม่ปล่อยก่อนแล้วค่อยมาทีเดียวอ่ะ อุ๊ยตายแล้ว
ไม่เพื่อนโอทำไงเพื่อนโอ
ไอ้พ่อแม่พี่น้องเออแล้วเมื่อกี้เพลงที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นซิงเกิลล่าสุดเพลงอะไรนะเจ็ดสิบเจ็ดอะไรนะเจ็ดสิบเจ็ดดินแดน
แสนพิเศษ
ชื่อจังหวัดทุกจังหวัดเลยเหรอ
ใช่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เหรอเคยมีแบบพูดผิดไหมอย่างเช่นแบบว่าชายเมียง
เชียงใหม่
แล้วเพื่อนอีกคนชายเลียง
เชียงราย
อิตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
โอ้ยอย่างเงี้ยมาหาเลยนะ อิตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
ชายเมียง เชียงใหม่ชายเลียง
เชียงราย
ชายสี่
มีเกี้ยว
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
เกือบจะเสียงหนีแล้วพี่
บอกคุณกูคุณกูจะผลทำไมล่ะครับก็โตเอ้ยมะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow
เออมีด
อีโต้
เตาเตา
อังโล
เออนี่สองปอไม้ปอไม้ปอไม้อย่าลืมนะอย่าลืมนะเป้อย่าลืมนะชายเมียงนะชายเมียงนะ
ชายเมียง
ขึ้นมาแล้วชายเมียงนะใช่ไหมเพราะตอนเพลงที่เขาจะย่อๆกันใช่ไหมเราขึ้นมาพูดทีละคนใช่ป่ะ
ชายเมียง
เชียงใหม่เอออย่างเงี้ยชายเลียงเชียงรายแพม มีต้องมีตัวแพมตัวตัวนึงด้วยเนยเนยแพมนะแพม
ลิ้นไม่ต้องมาขนาดนั้น
ไม่นานแล้วนี่อย่าเรามานะไม่ชอบแล้วมั้ยเนี่ย ได้เลยอ่ะมา
คนมาหันกล้องขวา กล้องกลางกล้องซ้ายขยิบตาหนึ่งที
น้องตาหวาน BNK สี่สิบแปด ค่ะ
น้องแก้ว
อ่ะน้องแก้ว น้องแก้ว
สวัสดีค่ะแก้ว BNK สี่สิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะน้องน้ำหนึ่ง BNK สี่สิบแปด ค่ะ
โอ้โหโอ้โหคำคำปูดิ
โทษนะคะทีมเมียหมีใช่ไหมคะ
ขอโทษนะคะ
ขอ
ความมือนะ
ขอแฝงตัวเป็นน้องดาตาแป๊บนึงนะคะ
เชิญน้องมาผมต่อเลย
ใจกล้องไหนดีคะ สวัสดีค่ะ น้องออนฮะ อายุหกขวบค่ะ อายุมากกว่าน้องตาค่ะ หกขวบนี่อายุสมองหรืออายุอะไรคะ
อยาก
อาย
อยากเต้นไหม
อยากอยากอยาก
เนยก็เป็นคนอย่างเงี้ยหนูมักจะต้องโดนโจมตีอยู่เสมอฮะ
โอเคค่ะตบมือกับโฮชิแบนค่ะ และของเพื่อนค่ะ หมดกันหมดกันเลยเอาเพลงที่เป็นธีมหนูขอฟ้องก่อนกำลังมาดีๆนะนุ้ยมาทำเมียพี่อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยใส่พี่อ่ะใส่หมวกเป็นฟองเคยรู้ไหมว่าเต้นพรีวิวประกอบเพลงเหนื่อยมาก จริงจังมาก
อุตส่าห์อุตส่าห์เต้น
งั้นก็อย่าเต้นเลยอยู่เฉยๆ อยากจะหัวเราะแบบแนนโน
และแล้วเราก็เข้าสู่ช่วง
ช่วงทำน้ำผักค่ะ ทำน้ำผัก
สู้ๆพี่เค้กสู้ๆพี่เค้กสู้
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณไข่จากนั้นด้วยต่อด้วยอะไรคะ
จากนั้นก็หั่นสตรอเบอรี่ค่ะ
ว้าววันนี้มีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอคะเนี่ย
คุณโอ๊คมันหายไปไหนลูกนึงอ่ะ
ผลไม้ของเรา
มันมันกันได้ กันได้จริง
เวอร์มาก
อลังการงานสร้างมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วค่ะ
I'm sorry
เราจะหั่นอะไรก่อนนะคะคุณไข่
หั่นมะเขือเทศได้เลย ให้ปั่นให้เข้าเครื่องปั่น
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรกันเหรอคะ
สู้ๆพี่เค้กสู้ๆพี่เค้กสู้
มันจะอร่อยไหมนะ
ก็คือตอนนี้ก็คือจ้องอยู่ว่าคุณคุณเชฟเขาจะใส่อะไรบ้าง ก็ลุ้นอยู่ทุกวินาทีเลยนะคะ
ใส่อันเนี้ยค่ะ
โอ้ no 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 จะให้ทุกคนดมอันนี้แล้วขอ reaction
ได้ มันเหมือนบ่อปลา
มันมันมันไม่ใช่บ่อปลาพี่คือหนูนึกถึงแบบว่าตอนแบบเด็กๆอะค่ะที่แบบว่าไปแบบหนูเคยแบบไปเก็บพวกใบนู่นใบนี่มาผสมน้ำแล้วก็ไปไปวางยา นึกถึงแบบอย่างนั้นเลยแบบว่า
อ๋ออ๋ออ๋อหนูนึกออกแล้วว่ามันเหมือนอะไร มันเหมือนบอระเพ็ดที่บ้านหนูอะ เหมือนบอระเพ็ด
มันอร่อยจริงพี่เค้ก
น้องนิวรักพี่เปล่า
พี่เค้กจะไม่กินของหนูหรอพี่เค้ก
เออ เมื่อกี้เขาบอกว่าสิทธิ์ของเนยให้ใครกินก็ได้ ไม่ใช่เนยต้องกิน
แต่ว่าพี่อ่ะเป็นพี่เนยไง
อ๋อเนยไม่อยากมีพี่